ลูกตั้งใจเรียน ดีขึ้นเก่งขึ้น คะแนนดีขึ้น เพราะว่าเห็นพี่ฤทธิ์เป็นไอดอลเนี่ยค่ะ
พี่ฤทธิ์เป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุดของหนู เป็นแรงบันดาลใจในการเรียนให้หนูมาตลอดตั้งแต่หนูติดตามพี่ อะไรที่เป็นพี่ทำให้หนูมีความสุขหมดเลยค่ะ รักพี่นะคะและจะรักตลอดไป
พี่ฤทธิ์เป็นแบบอย่างในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน และเป็นแรงบันดาลใจให้กับหนูมาโดยตลอดค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับพี่แล้ว มากกว่าคำว่ารักก็คือการที่เราอยู่เคียงข้างกันมา มากกว่าคำสัญญาคือคำว่ารักค่ะ
ขอบคุณที่พี่เป็นแรงบันดาลใจ รักนะ
ดีใจมากเลยนะคะพี่ฤทธิ์เรียนจบแล้วก็หมายความว่าเราจะได้เจอพี่ฤทธิ์บ่อยขึ้นนะคะ
ขอบคุณนะคะที่ยังสร้างรอยยิ้มให้เราได้เหมือนเดิม และเราก็สัญญาค่ะ ว่าเราจะยืนอยู่ตรงนี้จะอยู่ข้างๆกันอย่างนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณนะคะ
นะคะ ขอบคุณพี่นะที่เกิดมาให้หนูรัก ถึงแม้ว่าหนูจะไม่เคยเจอพี่ก็ตาม แต่ก็ขอบคุณนะคะ แรงบันดาลใจของหนู รักนะคะพี่ฤทธิ์
พี่ฤทธิ์เป็นแรงบันดาลใจให้แฟนคลับและใครหลายๆคนนะคะ
ทำให้อยากเก่งอยากติดหมออยากเรียนเก่งแบบพี่อยากทำอะไรได้หลายๆอย่างเหมือนพี่
แล้วก็ นั่นแหละซิกแพคค่ะ
อยากขอบคุณสำหรับใจที่ให้มา
อยากขอบคุณสำหรับเวลาที่ได้เจอ
ขอบคุณความจริงใจที่มีให้เสมอ
ใจของฉันจะมีเธอตลอดไป
ขอบคุณที่เข้ามาเป็นความสุขและรอยยิ้มให้กับพวกเรารักพี่ฤทธิ์นะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันได้พิสูจน์อะไรหลายๆอย่างนะคะมันทำให้เรารู้ว่า พี่อ่ะพี่ให้ใจพวกเรามาพวกเราก็เลยให้ใจพี่กลับไป
ใช่ค่ะรักนะคะ
ภูมิใจในตัวพี่ฤทธิ์แล้วก็ ชอบในผลงานชอบในความเป็นตัวพี่ฤทธิ์เองทุกๆอย่างค่ะ
ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะหนูก็ยังอยู่กับพี่ฤทธิ์ตลอดไปค่ะ รักพี่ฤทธิ์รักเรืองฤทธิ์ค่ะ
และพวกเราจะรักพี่ฤทธิ์ตลอดไปเพราะว่ามันเป็นมากกว่าคำสัญญาค่ะ
เจ็ดปีที่ผ่านมาพี่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยภูมิใจมากๆที่ได้เป็นแฟนคลับของพี่แล้วก็จะคอยเป็นกำลังใจให้พี่ตลอดไปนะ
ฮันแน่นอกจากจะจบหมอแล้วหุ่นยังแซ่บขึ้นด้วยนะคะคุณหมอ ฮิว
ความรู้สึกดีๆที่มีต่อพี่ฤทธิ์ บอกไม่ถูกอะสั้นๆคำเดียวเลยนะว่ารัก
พี่ก็เป็นคนน่ารักดีก็เลยรักมากๆเลยนะ
พวกเรารักพี่ฤทธิ์นะคะ รักใครรักฤทธิ์รักใครรักฤทธิ์
ฤทธิ์เป็นมากกว่ารักนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ ไม่เคยมีวันไหนเลยที่ไม่คิดถึงฤทธิ์ ถึงแม้จะได้ไม่ไม่มีโอกาสได้ตามฤทธิ์เหมือนกับคนอื่นๆเขาแต่ว่าเราไม่เคยไกลกันเลยนะคะ พี่เจนภูมิใจในตัวฤทธิ์มากเป็นฤทธิ์แบบนี้ตลอดไปแล้วก็น่ารักน่ารักอย่างนี้จะดุมากพี่เจนกลัวโอเค bye bye
ขอบคุณที่กลับมาหาพวกเรานะ พวกเราทีมฤทธิ์จะอยู่กับฤทธิ์เสมอนะ พี่น้องไงพี่นะ
อาเสาค่ะ
เราคือครอบครัวเดียวกัน